พี่ๆส่งกำลังใจหลัง เม ปทิดา โพสต์ภาพ น้องมายูกำลังพ่นยา เรียกได้ว่าเติบโตสมวัยแถมยังสวยสุดๆเลยล่ะค่ะ สำหรับน้องมายู ลูกสาวสุดที่รักของหนุ่ม กรรชัย และเม ปทิดา เผลอแป๊บเดียวก็โตเป็นสาววัยหกขวบ งานนี้พ่อหนุ่มกรรชัยหวงลูกสาวหนักมาก จนอยากจับลูกสาวไปเรียนศิลปะป้องกันตัวเลยล่ะค่ะ ล่าสุดในอินสตาแกรมของเม ปทิดา ได้โพสต์ภาพของน้องมายู ขณะที่กำลังพ่นยา เพราะตอนนี้มีอาการป่วย โดยโพสต์ระบุข้อความว่า เปื่อยค่ะ มายูเป็นหวัด และไอช่วงนี้ ต้องรีบให้หาย จบที่โดนพ่นยาจ้า รักษาสุขภาพนะคะทุกคนชาบดูแววตาของเธอ